น้ำห้วย ทางข้ามบ้านพี่น้อง เห็นบ่ น้ำกำลังลดลง ห้วยใหญ่เติบเลยนี่ทางขึ้น อัตคัดขนาด บ่เป็นตาอยากไปนะพี่น้องยามฝนนี่ทาง เห็นบ่ ผาทางขึ้น ความลำบาก ฝั่งข้างไคแหน่น้อยหนึ่ง แห้งอยู่ ค่อยพอมาละ ยามฝนนี่ไปลำบากแรงพี่น้องเอ้ย นี่ยังว่าน้ำมันบก เห็นบ่ ห้วย ห้วยใหญ่เติบเดะนี่ สะพานทางข้าม น้ำล้นฝาย ถ้าเกิดน้ำหลายนี่ก็แม่นขี่บักทาง น้ำห้วย น้ำห้วยกำลังลดลงใสขนาด ปลาหลายหลายพี่น้อง ปลาหลาย